Yakyaika เก้าสิบ สวัสดีพี่เพื่อนนะคะ ตอนนี้เจ้ายักษ์กำลังมีปัญหาแก ปั๊ม นี่ฝานี้ข้างหลังหมอกำลังทำอยู่นะคะ เครื่องข้างในเจ้ายักษ์
ก็ดำเนินนะ
โอเค ลงได้ลงลงลงได้ไหม
ตอนนี้ผู้ช่วยหมอมา
ลงได้ไหมนะ
ครบสามคน
นี่มา โอเค เดี๋ยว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  ดูลูกนะก็ไป ทำไมได้ไหมอ่ะ ทำไมได้ไหม
นี่นะคะ
เปิดร้านมันนี่ นี่
อันนี้ตัวเก่า อันนี้อันนี้ผู้ช่วย นี่ตัวใหม่ ต้องเปลี่ยน คุณหมอมาวันนี้คุณหมอมาเพียบ ไปพาผู้ช่วยมาเพียบเลย
ดูเลยคาดเดี๋ยว เนี่ย คือต้องคาดไปแล้วต้องคาดเดี๋ยว
ไม่ใช่
มาจากได้เลย
มันเป็นในตัวนั้นใช่ไหมตัวอัตโนมัติ
มาคุยมาทุนไปที่กี่ทุนเนี่ยไหม
อืม
เมื่อกี้ยากมั้งเลย มันเกี่ยวยากไปเลยแต่มั้ง
มี
มันเกี่ยวยากไปถึงเมื่อกี้ลูก
มันไม่มีเลย
มันเกี่ยวยากเลยไปเลย
เออไม่มี มันไม่มีอ่ะ
เราเกิดยัง
ปรึกษากันแป๊บนึง
เกี่ยวยาก เดี๋ยวนี้บัตรตู้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวยิงไป นกอะ บัตรตู้เล็กมันเลยได้ไง ก็ยิงกันนะ เป็นหลังนกอะ ก็ไปไหม ก็ไปไง
เจ้ายักษ์เจองานใหญ่เลยนะคะ
ดันแข้งมาดันแข้งมาดันแข้งมาตรงลง
หมอยกท้องเลย วันนี้อากาศอบอ้าวมาก
ตกมา
อ่าเออเออเรียมมันก็ตกอะไรบ่
ไปไปไม่ได้ไป ไม่ได้เปลี่ยนเองนะกับมันนี่นะ เนี่ยนะ
ทำไมมึงรุ่งกูเปลี่ยนเองพี่ไอ้บอย
เออไปเอง
ถ้ามึงตายกูเปลี่ยนเอง
มาสั่งเป็นจะเป็นไหม
เออถ้ามึงตายวันนี้กูต้องเปลี่ยนเองวันนั้นเนี่ย
จะเป็นไหม
เออ
ไปวิ่งไปวิ่งไป
ไม่แล้ว
ไม่เอากูทำเอง
วิ่ง
ไม่ไม่แล้วให้ให้ให้คนขับก็มูฟไปแล้วแล้วรถก็จอดแล้วเกแล้ว
ไปวิ่งนะ
ถ้ามึงตายวันไหนกูก็ยึดวันนั้นเนี่ย
ไม่เอา
ไม่แล้วรถไถก็ไม่ทำแล้ว
แต่ไม่ไม่ แต่ไม่ได้ไม่ได้บอยกูตายต่อเช้ากูนกเอง
นึกเลย
<laughs> อ๋อ
นึกเลย
คน
นึกเลยไหม
คนขับบอก
เออไอ้บอยกูตายต่อเช้ากูนกเอง
<laughs>
อย่าแช่งหมอบอยอะ
สี่ตัวเยอะ
มาเดี๋ยว
มาเดี๋ยวสี่ตัว
อะ
สี่ตัว
มาเดี๋ยว
มาเดี๋ยว
เป็นยังเนาะ
หนักเนาะอุล
จับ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 
อันอันอันจับ อ๋อตัวยกแขน อ๋อ
อ่ะ
ช่วยหน่อย
มันตัวไหนนะ มันตัวไหน นกกู อ๋อตัวใครมากู ไอ้อันในเก่งกู
ข้าวพุ่ง
อันในเก่งกูนะ
น้ำยังน้ำไหลอาบน้ำก่อนค่อยกลับก็ได้
จะไปทำอะไรกูนะ
เป็นช่างกลัวเปื้อน
แล้วแค่ลงลงแต่
โหหนักเลย
นกกู
ลูกน้องยังไม่ใช่
พอได้เลยพอได้เลย
อันนี้อันนี้เก่งนะพาพาลูกน้องมาเที่ยวมาดูเฉยๆลูกพี่ยกเองทำเองคนเดียว
ก็อันนั้นได้ไหม
ฮะ
แขวนนะ
ของมึงไงแล้วก็นั้นมึง
เนี่ยเออนั่นนั่นนั่นเดี๋ยวจับ
นะโกโชงไงนั่น
ก็เอากูมันจะได้
กองโกโชงไง
รูป
เดี๋ยวยังไม่เลย
อะไรอะ
รูปมันยังไม่เลยดูย่างมันเนี่ย
ไม่ดูย่างอะไรไหนมึง
เออไม่มันอยู่ในน้ำมันนะเธอ มันเจน้ำมันอยู่อะเธอมันก็ไม่เลย
ลงเดียวนี่
หืม
ลงสองสองอันน่ะ
กาแฟ
อืม เอาย่างมาดิ
ฮะ
ย่างอยู่ในมันอ่ะ
ติดอยู่นั่นเลย
ไม่มีอ่ะ
มัน
มีไหม ไม่นะมีไหม
ลูก
ย่างอยู่ในมันอ่ะ
ลูกยางหายอะ
ไม่อยู่กับเพื่อนนะ
ลูกลูกยางไม่มีเหรอ
ไอ้บอยไม่ใช่ไปเลยอีกคน
บ้าเปื้อนไปเลยมั้ง
อยู่ในนั้นเปล่า
มันมี
เดี๋ยวใส่เยอะนะ
ไม่มีเหรอ
มันอยู่ตรงนั้นเนี่ยติดมันติด
อืม
สองรอบแล้วเบอร์รถนี่กัน
อยู่นั้นไป
ตัวเดียวเรา
ฮะหมอลืมใส่เครื่อง
ต้องใส่โอมไอ้บอยไม่ใช่ลูกย่างสิคน
มาใช่อ่ะ
ลูกใส่ไม่ใช่มันกูเลยนะ
เอา
ถึงแล้วหมดละ
อูบาท
วัดเลย
เป็นเป็นเป็นหมอแบบนี้นะทุก
วัดเลยวัดเลยนะ
ทุกอย่าง
วัดเลยนะ
เออ
วัดแล้ว
หัวอุบาทเลย
วัดแล้ว
ยกไป
สิบสามสิบสอง
แล้วก็
เกาะหน่อยคุณเกาะ เราแค่
ชุดนะ
ไม่เอาแล้ว
ไอ้จุดนะเงายันเนาะ มัวมัว
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้แว่นนกนั่นเดียวนะ ย่างนั่นเองตัวเร็วเราเดี๋ยวมันกินนั่นเดียวนะ รอยมันได้แล้ว
อะไรนี่
สูบมันเลยดิ
อ๋อเลย โอ้ ไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่าง
บอกดีมัน
อืม
อย่างรีบผมนะ
อืม
ดีกว่าเตี้ยนะรถไหนตัวเตี้ยเนี่ยมาเดียว
ดูน้ำยำ
ไอ้ตัวนั้นนะนะ
นั่นไง ตัวเตี้ยเนี่ยมาเดียว โอ้นี่โอ้นี่ดีชัดหรอ
ใช่ ใช่มันเป็นมันนะ
ตัวเตี้ยเนี่ยมันติดบล็อกเร็วตัวเตี้ย
ใช่ใช่ใช่มันนะ
ติดบล็อกเร็วทำมาได้มันเนี่ย
ตีก็ ใช่ แต่ก็ไอเตียมันก้อนกันนี่
ไม่พลาดจัง ก้อนเนาะ
ก้อนเลย
มันติดบล็อกเร็วเตี้ย
มึงคิดเอ ตอนไอ้ไอ้ ไอ้แก้วมาขับขันเก่ากับนั้นนั่นก็ไอเตียมาตั้งกี่ปีแล้วอ่ะ ก็ไอเตียมาก่อนแล้ว
กล้องนี่โง่มากเลยนะไม่รู้เรื่องเลยว่านี่เครื่องไหนเจ้ายักษ์นะคะเขาเรียกว่าสูบใช่ป่ะ
ไม่รู้ย่างย่างมาเลย โอ้รู้ย่างมาเร็ว
อันนี้เราเปลี่ยนปั๊ม ปั๊มตัวเก่านะคะตัวใหม่ซื้อมาแล้ว ของถึงเมื่อวานมาติดมันแหละวันรายงานพอดี ก็เลยเพิ่งมา
นี่บินบินบินนะมา
เก็บบินไว้ให้หน่อย
มาบินนะ บินนะ
เอาไหมไหม
เดี๋ยวนะคือปะเนี่ย โอ้ยคาดเร็วคาดเร็ว
เฮ้ย ไม่คาดอ่ะ
ปั๊มขาว
ป้าบินนะป้าบินนะ
โอ้ยมือดำปีสองหมื่นหก
ฮะ
เปล่าปั๊มบินค่ะบิน
มันก็เร็วดำมาเร็ว
หมอบอยมองหน้า
มันก็เร็วดำมาเร็วกูบินแก
ไอ้ไรอ่ะ
ถ้าร้องร้องดีกว่า
นั่นนะลงกึ่งลงลง
เออ
กึ่งไม่ทันแล้ว
ไม่ทัน
อันนี้ต้องให้หมอใหญ่ทำคนเดียว ลูกมือรอหยิบอุปกรณ์ให้เฉยๆ
บอกบอกเป็นรู้นะ
ไอ้ลูกยังทำที่เดิมไหมปะนี่
ย่างดีไหมย่างดีไหม
ดี ยังดีเลยนี่ยังใจได้เลยนี่
ฮะ
โอ้ธรรมดาใจ ย่างอย่างดีวะ
ดีไหม
ดี ไม่ดีเพื่อ
เอาเอาเอาย่างมีกองย่างไหมแล้วสีฟ้าดีเขียนดำดีวะเนี่ย สีดำเหมือนกันนะ ตัวนี้นะ
ไหนอะพี่ผม
ใส่ยางใหม่นะคะ
ไม่ดีฟ้าไปวะ
อ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราให้หมอบอยเขาใส่นี่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยดูอีกทีหนึ่งตอน
เราไม่เป็นโอริดำเลย
ตอนนี้ประกอบ
อืม นุ่นไหม
ปั๊มนะคะแล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะยักษ์เฉียดเก้าศูนย์ขอบคุณที่ติดตามค่ะตอนนี้หมอ
นุ่นไหม เป๊ะ
ไอ้นี่ขี้ขวา
ให้หมอจัดการเปลี่ยนเป็นยางเรียบร้อยก่อน
มันไม่ยำได้นะ
ไม่มันจ่ายแล้ว
อืม
ผม
นุ่นไหม
อืมเออปกติมันเหมือนที่นี่นะ
อืมนุ่นไหม
นู่นนะ
ไม่รู้